<laughs> วันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ วันที่ผมต้องตอบคำถาม Q&A ฉลอง 2,000 Subscriber นะผม โอ้โห แต่ก่อนจะไปตอบคำถามก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาผมเหมือนเดิมต้นซ่านเองนะครับ แล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile นะครับผม วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะคนดูนะครับ วันนี้มาตอบคำถาม Q&A ที่บอกเลยว่าคำถามก็ค่อนข้างเยอะนะผมตามนี้เลย โอ้โห หลากหลายคำถามมากเลยนะผมคำถามไหนที่ผมตอบได้ผมจะพยายามตอบทุกคนนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปผมขอคนละ1ไลค์นะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน มาคำถามที่1นะครับผมจากน้องมาร์นะครับ Q&A ชื่อในเกมที่พี่ต้นตั้งในเกม CODM มีชื่ออะไรบ้างมีชื่อต้นซ่านะผมชื่อแรกเลย แล้วก็ตามด้วย BDG ต้นซ่านะครับผม แล้วก็ตามด้วย BDG ต้นซ่าจุด YT ชื่อปัจจุบันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้แถม พี่ต้นชอบดูอะไรมากที่สุดอันนี้จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ ชอบดูการ์ตูนอะไรมากที่สุดเหรอ น่าจะเป็นโดราเอมอนนะ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเลย มันเป็นเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้แบบแทบไม่ได้ดูการ์ตูนอะไรเลยนะทุกคน ไปเราไปต่อที่คำถามที่2กันเลยนะครับผม มาที่คำถามที่2นะครับผมจากคุณโคซานนะครับบุคคลนี้ถามมาคุ้มเลยนะ Q&A 1พี่ชอบเล่นเกมอะไร ผมชอบเล่นเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม2พี่ชอบเล่นปืนอะไรมากที่สุดในเกม ผมชอบปืน MX9 มากที่สุดนะครับผมณ patch ตอนนี้นะครับผมณซีซั่นนี้นะครับ3พี่ชอบเล่นโหมดอะไร ผมชอบเล่นโหมด Hard Point และ Domination นะครับผม4พี่มีโทรศัพท์กี่เครื่องมีทั้งหมด2เครื่องนะครับผม5พี่คิดยังไงกับ2,000 sub รู้สึกดีใจมากเลยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ6ช่วงนี้พี่ทำอะไรบ่อยสุดก็ทำคลิปออกมาแล้วก็ stream เกมนั่นเองนะครับผม7พี่อายุเท่าไหร่อายุ14นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าคนนี้ถามมาคุ้มเลยนะทุกคนแปลคำถามต่อไปกันเลย มาข้อต่อไปนะผมจากคุณ ZVX โมนะครับผม Q&A พี่ต้นเรียนโรงเรียนอะไร อันนี้ผมขอไม่ตอบนะครับมัน เดี๋ยวมีคนมาดักอะทุกคน เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เป็น FC ผมอยู่จังหวัดเดียวผมนะ ต่อไปนะผมรัก FC ไหมที่สุดครับผมบอกเลยว่าที่สุดนะครับ ต่อไปสไนที่ชอบคืออะไร คือปืน DLQ 33 Holiday นั่นเองนะครับผม ต่อไปเปิดหน้าได้ไหมครับ เปิดหน้าตอนนี้ถามว่าผมเปิดหน้าได้ไหมก็เปิดได้นะผมแต่ว่าตอนนี้คือ ผมยังไม่มีอุปกรณ์ผมไม่มีของนะครับที่สำคัญคือไม่มีเงินนะครับผม
ไม่มีเงินนะครับผม
ก็ใครอยากให้ผมเปิดหน้าก็สามารถสนับสนุนผมมาได้นะผมเพราะตอนนี้ผมก็ ยังไม่มีพวกกล้องอะไรพวกนี้นะผมยังไม่พร้อมนะครับแต่ถ้าใครอยากเห็นหน้าผมนะผมก็สามารถไปดูที่รายการแข่ง CODM ได้เลยนะผมของ Garena Call of Duty Mobile การแข่ง 1v1 นะครับไปหาดูได้นะทุกคน ก็ไปคำถามต่อไปกันเลยคำถามต่อไปจากคุณลาเซอร์ที่เห็นนะครับผม Q&A พี่ต้นเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรและสูงเท่าไหร่วันเดือนปีเกิดผมขอไม่บอกให้มันส่วนตัวนะแต่สูงเท่าไหร่ผมตอบให้ได้สูงผมสูงประมาณ 170 171ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยก็ไปคำถามต่อไปกันมาคำถามต่อไปนะผม Q&A จากทีนะครับถามว่าพี่ต้นคิดอยากจะมีแฟนไหมตอนนี้มันยังอยู่วัยเรียนผมยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะแล้วทำไมพี่ต้นถึงตั้งชื่อช่องว่า Tonza Channel นะผมย้อนความไปตั้งแต่ก่อนผมเล่น Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมก็คือผมเนี่ยตั้งชื่อในเกมมันเป็นฉายาในเกมผมตั้งต้นซ่ามตั้งแต่เกมอะไรต่อเกมอะไรนะผมบอกเลยว่าผมตั้งมาก่อนที่ผมจะเล่น Call of Duty อีกผมเล่นมาหลายเกมก่อนหน้านั้นนะผมเป็นฉายาในเกมของแต่ละเกมผมก็เลยแบบเอามาตั้งเป็นต้นซ่านะผมเพราะว่าทุกเกมเนี่ยผมตั้งเป็นต้นซ่าหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเกมอะไรนะผมก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อช่องเลยนะผมแบบว่า Tonza Channel สุดจะหล่อที่ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูคำถามต่อไปกันเลยนะครับคำถามต่อไปจากคุณภูนจิตนะครับQ&A พี่ต้นหมดเงิน Call of Duty ไปกี่บาทครับ เฉพาะรหัสผมแล้วก็หมื่นหลักหมื่นนะแล้วโอ้โหเราสองรหัสอะรวมผมรหัสหนึ่งพ่อรหัสหนึ่งก็ รหัสละหมื่น up อะทุกคนหลักหมื่น up อะก็ ประมาณนี้ทุกคนก็ผมหมดกับเกมนี้ไปเยอะนะเติมตั้งแต่ซีซั่น1นะผมแบบเป็นเกมที่แบบ โคตรโคตรรักอะ ก็ไปเดี๋ยวไปดูคำถามต่อไปกันเลยคำถามต่อไปจากคุณเกรนะครับผมก็คือ Q&A ของที่แพงที่สุดใน ID ของที่แพงที่สุดก็คือ QQ9 หมาป่าผมเองนะผมก็คือเหมาตู้นะรองลงมาก็ เรียกว่า DL ได้ไหมเพราะ DL มันก็ดวงดีแต่มันเป็นปืนระดับ Legendary อะทุกคนก็แพงที่สุดก็เป็น Q9 หมาป่าผมที่หมดไปเยอะเพราะว่าเหมาตู้นะทุกคนก็ประมาณนี้ไปคำถามต่อไปคำถามต่อไปนะผมจากคุณทานสโตนนะครับ Q&A พี่อายุ 14 จริงเหรอใช่ครับผมทำไมมีแต่คนคิดว่าผมอายุ 17อะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะอะไร <laughs> แล้วก็พี่เปิดหน้าได้ไหมครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะผมว่าตอนนี้ผมยังไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่มีเงินนะครับผมก็ใครอยากสนับสนุนก็สนับสนุนมาได้นะครับผม ไปคำถามต่อไปกันคำถามต่อไปจากน้องฟุกนะครับผม Q&A พี่คิดว่าพี่เป็นตัวตึง CODM ไหม คิดว่าพี่เป็นตัวตึง CODM ไหมอ๋อก็ ถ้าผมเป็นตัวตึง CODM นักแข่งก็ไม่ได้เกิดแล้วครับหยอกหยอกนะ ก็ผมไม่ได้คิดว่าผมตึงขนาดนั้นนะผมเพราะว่าผมก็ยังฝึกไปได้เรื่อยๆยังพัฒนายังได้อีกนะผมยังไม่แบบยังอัพไม่ตันอ่ะทุกคนแบบยังเพิ่มได้เรื่อยๆฝีมือผมอ่ะนะก็คือแบบทุกคนยังแบบพัฒนาได้เรื่อยๆผมก็อีกคนที่ยังมันยังไม่เต็มที่สำหรับผมทีนะฝีมือเท่านี้ยังไม่เต็มที่สำหรับผมผมยังฝึกได้เยอะนะผมก็ประมาณนี้นะไปคำถามต่อไปคำถามต่อไปนะผมจาก King Ghost ODM นะครับ Q&A ต้นคิดว่าจะลองฟอร์มทีมลงทัวร์นาเมนต์เล็กๆไหมแล้วต้นคิดว่าจะไปทำทัวร์นาเมนต์ฉลอง 2,000 sub ไหม คิดว่าจะทำทัวร์นาเมนต์จะแบบฟอร์มทีมลงทัวร์นาเมนต์เล็กๆไหมก็คิดนะผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีทัวร์นาเมนต์อะไรเข้ามานะครับผมแล้วก็ ต้องเป็นทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแบบความฝันของการเล่นของทุกคนก็คือการเป็นนักแข่งสปอร์ตผมก็เช่นกันนะครับผม แล้วก็คิดว่ามีทัวร์นาเมนต์ฉลอง 2,000 sub ไหมอาจจะมีนะผมก็รอติดตามข่าวได้เลยนะครับไปคำถามต่อไปกันคำถามต่อไปจากลาเซอร์คนดีคนเดิมผม Q&A กี่พัน sub เปิดหน้าครับก็คือ ผมไม่ได้จะไม่เปิดนะไม่ได้จะแบบปิดตัวเองอะไรขนาดนั้นแต่ผมไม่มี พวกอุปกรณ์ผมก็นั่นแหละก็สามารถไปหาดูในรายการแข่ง ของ Garena Call of Duty Mobile นะผมก็จะมีหน้าผมอยู่นะแต่ไม่ใช่หน้าตอนล่าสุดนี้นะผมก็ประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วทุกคนไปหาดูได้นะผม ต่อไปกันเลยคำถามต่อไปจากคุณ CCK No 1 นะครับผม Q&A พี่คิดจะทำเกมอื่นบ้างไหมครับก็เคยทำไปแล้วนะครับผมก็คือเกม Sausage Man กับเกม ROV นะผมแต่ทำไปแล้วมันไม่รุ่งนะครับ
ไม่รุ่งนะครับ
เลยไม่ได้ทำต่อนะครับช่องนี้ที่สร้างมาเพราะเกม Call of Duty Mobile ผมแบบสร้างมาตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ว่าไม่แน่นะครับผมอนาคตถ้าเกมนี้ถูกปิดลงหรือความนิยมลดน้อยลงผมก็อาจจะไปทำเกมอื่นบ้างครับก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมไปก็ไปดูคำถามต่อไปกันเลยคำถามต่อไปจากคุณวิสรุตนะผม Q&A พี่ทำ YouTube ได้เงินเยอะไหมอันนี้ผมบอกไม่ได้นะผมที่ผมบอกไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้งกหรืออะไรนะทุกคนก็คือที่บอกไม่ได้นี่คือมันแบบมันเป็นกฎของทาง YouTube นะผมไม่ให้พูดเรื่อง เงินรายได้อะไรพวกนี้นะผมก็ ผมขอไม่บอกนะครับผมก็ไปคำถามต่อไปกันเลยมาคำถามต่อไปนะผมจากคุณโบนัสนะครับ1พี่ใช้ iPhone อะไรก็ iPhone 8 Plus ทั้ง2เครื่องเลยนะเป็น iPhone 8 Plus เครื่องที่ผมใช้อยู่ก็คือ4 Rose Gold 128 GB นะครับผมแล้วก็อีกเครื่องนึงเครื่องสีดำนะครับ64 GB นะครับผม ไปคำถามต่อไปก็คือ 2 ราคาโทรศัพท์เท่าไหร่ ราคาโทรศัพท์ประมาณ 20,000นะครับประมาณช่วงนั้นที่ซื้อมาก็ราคาอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็เป็นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างใช้ได้ครับผมสำหรับการเล่นเกมนะก็ลื่นอยู่นะ ไปคำถามต่อไปกัน ต่อไปจากพี่ทามครับผม Q&A ต้นคิดว่าการที่โรงเรียนปิดยาวๆแบบนี้ทำให้มีเวลาทุ่มเทในการเล่นเกมและทำคลิปมากกว่าเรียนปกติไหม ก็บอกเลยว่ามากกว่าเดิมเยอะมากนะผมแต่ว่าเรียกว่าทุ่มเทกับการเล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้นะผมเรียกว่าทุ่มเทกับการทำช่องมากกว่านะครับ เพราะวันหนึ่งตอนที่ผมยังเรียนที่โรงเรียนปกติผมได้แค่ stream 1ครั้ง แล้วก็ ทำคลิป1คลิปนะครับผมแต่ว่าบางครั้ง stream มันก็แค่ไม่กี่ชั่วโมงเผลอๆชั่วโมงเดียวนะผมแต่เมื่อผมแบบเรียนออนไลน์หรือว่าปิดเทอมอย่างเงี้ยก็ผมได้ stream ถึง2รอบ แล้วก็ได้ทำคลิปด้วยนะผมก็คือแบบวันหนึ่งได้แน่ๆคือ3รอบนะผมทั้งทำคลิปแล้วก็ stream อีก2รอบนะผมบอกเลยว่า มีเวลาในการทุ่มเทกับช่องเยอะมากขึ้นนะผมก็ประมาณนี้นะไปคำถามต่อไปกันคำถามต่อไปนะผมจากพี่เฟกบอร์ดนะครับ Q&A ไม่ลองทำซับอังกฤษบ้างหรออยากให้ช่องไปดังในต่างประเทศจากคนบ้าที่เติม skin แล้วไม่เล่นมีไว้ประดับ ID ไอ้ข้างหลังนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่ ก็คือ ที่ผมไม่ลองทำซับอังกฤษเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่แค่ม.2 เพราะว่าอังกฤษผมไม่ได้แข่งขนาดนั้นนะถ้าอนาคตอาจจะไม่แน่นะผมเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะผมก็ไปคำถามต่อไปกันเลย ต่อไปนะผมคำถามจาก Zero Boy นะครับ Q&A ทำยังไงให้ดังครับ ลองกดปุ่มเพิ่มเสียงให้สุดนะผมน่าจะดังนะ หรือไม่ก็บิดลำโพงให้สุดนะครับเฮ้ยหยอกเล่น ก็คือทำยังไงให้ดัง ตอนนี้ผมก็ยังไม่ถือว่าดังผมตอนนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ของผมอยู่นะครับ ถ้าอยากให้ดังก็ผมแนะนำนะ ทำคลิปที่มีคุณภาพนะผมแบบลองทำคลิปที่แบบแปลกใหม่ที่คนดูชอบนะผมประมาณนี้นะ แบบเขาหากันเยอะนะผมก็ประมาณนี้นะแบบ ตอนนี้ผมก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube นะครับผมก็ยังไม่ได้ถือว่าดังขนาดนั้นนะผมก็ไปคำถามต่อไปกันคำถามต่อไปนะผมจากพี่ม่อนวันเอ็กนะครับมีแฟนมาแล้วกี่คนครับ คนเดียวพอครับผม <laughs> โอเคนะตอบแค่นี้พอง่ายๆโอเคไปคำถามต่อไปมาที่คำถามสุดท้ายผมจากคุณก๊อตจิและคุณฟ้าฟ้านะครับถามผมมาว่าคำถามเดียวกันเลยนะผมว่าผมมีแฟนยังผมขอบอกไว้เลยว่าผมยังไม่มีนะผมเพราะยังไม่ได้จริงจังกับเรื่องพวกนี้นะครับก็จะไปจริงจังกับเรื่องช่องและการเรียนมากที่สุดนะครับผม ก็คำถามหมดไปเรียบร้อยนะครับผมก็แต่ละคำถามเลยบอกเลยว่าสุดยอดก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับทุกคนก็ได้รู้เรื่องของผมไปหลายอย่างนะครับก็มีแต่บางอย่างที่ผมไม่สามารถตอบได้เพราะมันเป็นแบบ ส่วนตัวนะครับผม ก็ อาจจะมี Q&A ครั้งหน้าอีกนะผมแต่ไม่รู้ว่าฉลองกี่พัน sub นะครับก็รอติดตามชมกันได้เลย ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับ บ๊ายบายฟิล
Made
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy. Whip on ice, got myself a couple chips, ayy. Move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah. I don't got.